มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที นี่คือบ้านที่เราอยู่ นี่คือประเทศไทยที่เราอยู่ นี่คือโลกที่เราอยู่ โลกของเราเป็นดาวดวงสีฟ้า ข้างนอกโลกเป็นอวกาศ น้องฮะอันนี้ดาวอะไร พระอาทิตย์มันร้อนมาก มันใหญ่มาก ดาวพุธเล็ก ต่อไปดาวศุกร์มันสีส้ม นะคะรู้ดาวนี้ไหม มันคือโลก ดาวอังคาร ดาวต่อไปดาวพฤหัสบดี ใหญ่เริ่มเทิมดึก ดาวเสาร์หรือดาววงแหวนเหมือนวงแหวน รอบมาเลย ดาวยูเรนัสใสสุดๆ สุดท้าย ดาวเนปจูน ในอวกาศมีดาวหลายดวงเลย พี่โรจะปั้นพระอาทิตย์ก่อนแล้วน้องฮะล่ะ ปั้นโลก เอาสีแดงน้องฮะเอาสีน้ำเงินไป ตกเลย ติ๊ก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  ดาวเล็กสุด ก่อน โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ดาวเนปจูน ดาวยูเรนัส ดาวเสาร์ ดาวพฤหัสบดี ดาวอังคาร โลก ดาวศุกร์ ดาวพุธ สุดท้ายพระอาทิตย์
ในอวกาศมีดวงอาทิตย์ลูกกลมใหญ่สีแดง ดาวสีเทาเล็กๆอยู่ใกล้ๆดวงอาทิตย์
ไปนะอันนี้
ก็คือดาวพุธ
โอเค
ดาวสีชมพูใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็คือดาวศุกร์ ต่อมาเป็นโลกของเรา สีน้ำเงินสวยเลย
นี่เลย เดี๋ยวลืม
นี่ดาวอังคารก็สวยสีส้ม ดาวพฤหัสใหญ่มากอยู่ไกลออกมาอีก
หนึ่งสอง
ดาวเสาร์มีวงแหวนด้วย
โอเค แล้ว
แต่อยู่ไกลจัง ดาวยูเรนัสไกลกว่า
มันแน่นสุด
ดาวเนปจูนอยู่ไกลดวงอาทิตย์มากที่สุดเลย
อ่ะ เสร็จ ฮาชอบดาวเสาร์เพราะว่ามันวงกลมวงกลมไงฮาชอบวงกลมที่เราชอบดาวทั้งหมดเลย งั้นกระโดดไปทางไหนดีนะ
ในอวกาศมีดาวเยอะแยะเลย อยากขึ้นไปดูบนอวกาศบ้างจัง ในอวกาศไม่ได้มีแค่โลกของเรา ยังมีดาวดวงอื่นๆด้วย
แล้วในอวกาศก็ไม่ได้มีแค่ดาว ยังมี นี่ไง ยานอวกาศ เรามาสร้างยานอวกาศกัน
โอ้โห
โห
ของ
ของเต็มเลย
เราจะเอาอะไรไปทำยานอวกาศจีอู้ดูสิ มีกล่องยางใบใหญ่เลย อู้นี่เราเอาไปทำเป็นแผงควบคุมดีไหม
ดี
กล่อง อึ๊บอึ๊บอู้อึ
เอากล่องใหญ่ๆมา
เป็นฐานของจรวดอ่าเราวางยังไงกันก่อน เราจะตกแต่งด้านในนี้สักหน่อยดีไหม อู้อย่างนี้ก็ดีนะ ติดสกอตเทปอีกกับอีกกล่องหนึ่ง
กรรไกรเป็นของมีคมควรใช้อย่างระมัดระวังนะคะ
ที่หลังเราทำสั้นๆ โอเค รู้แล้ว ต้องมีกล่องควบคุมหน่อยนะ หนูต้องเจาะรูข้างบน
ตัด
นี่เราจะเจาะข้างบนนี้ให้เป็นตัวเราโอเคไหมแล้วเราก็จะโผล่มาตรงรู
ตัดเพื่อโผล่หน้าออกมา
ใช้เทปกาวจะได้แข็งแรงขึ้น แล้วก็ทำข้างในให้มันแข็งแรงขึ้นด้วยการปิดสกอตเทป เราต้องมีหน้าต่างสักหน่อย
ตัดให้มันเป็นกว้างๆให้เด็กเห็น เห็น
โอ้เราเหลือเวลาอีกไม่มาก พี่คะเจาะให้หน่อยค่ะ
เราต้องเจาะรูให้เห็นหน้าเป็นหน้าต่าง
ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดไปทำเป็นหลังคาจรวดให้เป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วเราก็ทำปีกจรวดทำทั้งสองข้าง เสร็จแล้วแปะกระดาษฟอยล์แปะตรงที่เป็นโครงสร้าง ตรงนี้ โบนัสนักวิทยาศาสตร์จากนาซาพร้อมจะสำรวจอวกาศแล้วค่ะ นักบินไอพร้อมจะขับยานอวกาศแล้วครับ ออกเดินทางได้ ดาวอังคารสีฟ้าๆนั่นไงบินขึ้นไปอีกไอ โอเคบู ชีบีบีบีระบบไปบู
ว้าว ในอวกาศมีดาวเยอะแยะเลย ดาวแต่ละดวงก็สวยน่าดู น่ารู้ทั้งนั้น โลกของเราก็อยู่ในอวกาศด้วยนะ ถ้าอยากขึ้นไปในอวกาศ เราก็ต้องใช้จรวดหรือยานอวกาศ เราลองสร้างยานอวกาศเองได้ง่ายๆ แต่สิ่งสำคัญที่จะให้ยานอวกาศของเราทำงานได้ก็คือ จินตนาการ
ดาวอังคารสีฟ้าๆนั่นไงบินขึ้นไปอีกไอระบบไปบู
ยังมีอะไรอีกนะที่อยู่ในอวกาศ นักวิทยาศาสตร์น้อย อยากไปเห็นของจริงกันใช่ไหม เรื่องสนุกแบบนี้มีอยู่ทุกทีที่นี่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พบกันใหม่คราวหน้าจ้า บ๊ายบาย
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปลองสนุกทุกวัน
ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์